ครับ สามตัวนี้ครับ เดินทางวันนี้นะครับ ไปต่างจังหวัดทั้งหมดเลยครับ สามตัวนี้ ใครที่ปิดผมไว้รอรับโทรศัพท์รถส่งไก่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะถึงนะครับ ตอนเย็นๆ สามตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับ สามตัว ไซส์ใหญ่ครับ ตัวนี้เข้ากรุงเทพนะครับ ตัวนี้สมุทรปราการนะครับ ส่วนตัวนี้ไปที่สระบุรีนะครับ เดินทางไกลครับ สามตัวนี้ครับ 2 กิโล 5 2 กิโล 6 เอาไปขอให้เฮงๆนะครับ มีผลงานนะครับ นี่ครับ หล่อ หล่อมาก เดี๋ยวจะเช็ดหน้าเช็ดตาและฉีดยาบำรุงก่อนเดินทางนะครับ ให้ข้าวกิน นี่ครับ ใครที่ปิดผมไว้นะครับ เข้ามาดูใน YouTube นะครับ นี่คือไก่ก่อนส่งนะครับผม ครับ สดชื่นนะครับ ไม่มีปัญหา สำหรับใครที่รอปิดอยู่นะครับ อาจจะมีตัวละพันลงมาให้ชมอีกนะครับ แต่ยังไม่รู้ตอนไหนนะ เดี๋ยวจับก่อนนะครับ ไก่ก็พอมีนะครับ ไก่หนุ่มขึ้นฝูงเยอะ นี่ครับ โฉมหน้าก่อนออกเดินทาง เดี๋ยวจะฉีดยาบำรุงนะครับ ก่อนเดินทาง แล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตาให้ข้าวกินครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดนะ ให้อนาคตไกลๆ ไก่ทรงดีทั้งหมดครับ ตัวนี้เนี่ยยิ่งรู้ว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดทำตัวรอเลย <laughs> ชุดนี้ที่แบ่งไปตัวละพันนะครับ ตัวละพันทั้งหมดนะครับ นี่มีคนถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ไอ้ปากดำตาดำแข้งดำเนี่ยครับ ตอนนี้ถูกปิดไปแล้วนะครับ น่าจะไปอยู่ที่สมุทรปราการหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ ความจริงก็มีอีกนะครับ ไก่หนุ่มๆ ต่อไปก็อาจจะเป็นไซส์เล็กแล้วครับ ไซส์ใหญ่แบบนี้ น่าจะไม่ได้ทำต่อนะครับ เพราะว่ามันเล่นหายากนะครับ เราทำไซส์ประมาณ 23 24 ไม่เกินนะครับ แถวบ้าน นี่ครับ 23 24 อันนี้ก็น่าจะโตครับ ดูทรงแล้วกินหัวอาหาร ให้ข้าวกินไม่ค่อยกินครับ ต้องผสมหัวอาหารด้วย นี่เราเพาะนะครับทำพ่อพันธุ์ มีกรงอนุบาลด้วย ข้างในก็มีครับ ตอนนี้ขนยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ได้จับมาทำนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวรอรับโทรศัพท์จากทางรถส่งไก่ด้วยนะครับ พรุ่งนี้เย็นๆก็น่าจะถึงครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ชมนะครับ